มาดูวิธีการถักแขนเสื้อในแบบถักแขนเสื้อแบบ ระบายค่ะ ก็ถัก8แถวจำนวนทั้งหมด8แถวค่ะ อันนี้จำนวนแถวตามที่ต้องการ โดยที่ถัก แบบพลิกกลับนะคะ โดยที่จะเว้นไว้จุดใต้รักแร้ ตรงนี้เว้นไว้แล้วก็ถักตรงริม สองข้างซ้ายขวาจะขยายริมนะคะ ปลายเขาก็จะแหลมๆออกมาแบบนี้ ค่ะ อันนี้ เป็นภาพรวม จำนวนความกว้างของ แขน8แถวก็ประมาณ8 เซนติเมตรค่ะนะคะ ถึงแถวนี้ ค่ะ ถึงนี้8เซนติเมตรค่ะ ค่ะ ความกว้างค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการถักแขนเสื้อกันค่ะหมายอันนี้คือเป็นวงในแขนนะ รูปวงในแขนแบบนี้ ถ้าทำภาพแบบนี้ก็ตรงนี้ก็คือจุดกึ่งกลาง ตรงนี้การ mark ก็คือ ที่แถวแรกตอนที่เราลดหลักอะค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน mark ก็คือจุดที่ mark 2 4 ตรงนี้คือจุดที่เราจะถักพลิกกลับ ส่วนตรงนี้เราจะเว้นไว้นะคะ ความห่างจาก mark ตรงนี้จนถึงนี้เราจะเว้นไว้ค่ะ โดยที่เราจะมาเริ่มตรงที่แถวแรกฝั่งนี้นะคะ การจะเริ่มฝั่งนี้เพราะว่า แถวที่1เราจะถักแบบวนนะคะ ก็จะเป็นการเก็บ ตรงนี้ไปในตัวเลย ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งเนาะ แล้วก็ลงหลักนี้ ก็คือนับจากจุดกึ่งกลางก็จะเป็นนับออกมา1 2 1 2 แล้วก็ mark ไว้นะคะ ตรงนี้กันก็ลงหลักนี้1หลัก ก็จะเป็นควักธรรมดานะคะ ตรงนี้ควักธรรมดา แบบนี้ ค่ะ พอหลักที่2เราก็ลงหลักนี้นะคะ ควักธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็ ควักธรรมดา ค่ะลงหลักควักธรรมดาไปนะคะ ตรงนี้เราก็ลงด้วยนะคะ ตรงโซ่ ตรงนี้ ควักธรรมดา ค่ะอันนี้คือแถวที่1จะถักแบบบนนะควักธรรมดาโดยที่เราควรจะเริ่มจากด้านนี้นะคะถ้าเริ่มจากด้านนี้เขาจะไม่วนนะคะเพราะว่าแถวต่อไปเราจะถักพลิกกลับแนะนำว่าเริ่มต้นให้เริ่มฝั่งถ้าถนัดด้านขวานะก็เริ่มให้เหมือนในแบบเลยค่ะเริ่มตรงตัว mark สีฟ้านะคะอันนี้สีเขียวนะคะเดี๋ยวมาถึงตรงนี้ตรงที่ mark ตรงนี้นะคะตรงนี้หลักหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเอาตัว mark ออกนะคะจะได้เห็นง่าย ค่ะ ได้มาหลักหนึ่งแล้วเราก็ถักตรงนี้มันก็จะเป็นขึ้นสู่ช่วงจังหวะที่เราลดหลักค่ะตอนที่เราลด5แถวค่ะ1 2 3 4 5ตรงนี้จะถักแบบตรงๆพอตรงนี้การจะลงหลักนะคะจะสลับ2หลัก3 2 3 2ถ้าลง3เขาจะเยอะไปถ้าลงช่องละ2เขาจะตึงไป กันก็เลยปรับตรงนี้เป็น2หลักตรงนี้3แล้วก็2แล้วก็3นะคะเดี๋ยวดูเนาะตรงนี้หลักนี้ ตรงนี้2หลักค่ะการจะ mark จุดนี้เป็นจุดแรกค่ะสำหรับถักพลิกกลับนะคะ จุดนี้ ค่ะเพราะตรงนี้คือแถวแรกตอนที่เราลดอะค่ะนะคะแล้วก็ หลักที่2พอตรงนี้เราจะลง3นะคะ1 2แล้วก็3พอช่องต่อไปลง2 1 2ค่ะแล้วก็ช่องต่อไป3 1 2แล้วก็3พอช่องต่อไป2 1 2นะคะเฉพาะถึงแค่ตรงนี้นะคะจะสลับ3 2เฉพาะตรงที่เราลดหลักอะค่ะนะคะก็จะเป็นหลังจากเส้นอกเราลดหลักมา5แถวคือการจะมา mark ตรงนี้เป็นหลักแรกสำหรับถักพลิกกลับก็คือแถวที่1แถวที่2นะคะหลักแรกของแถวที่1นะ ก็2 3 2 3 2พอมาถึงแถวที่6เห็นไหมคะตรงนี้เราจะถักแบบตรงๆเราไม่ลดหลักตรงนี้เราจะลง2 2 2ตลอดเลยนะคะเฉพาะตรงนี้ที่สลับ3 2นะคะอันนี้หรือเราจะลง2เลยก็ได้นะแต่มันจะตึงไปตรงนี้นะคะกันก็เลยปรับตรงนี้เป็น3 2 3 2ค่ะ พอมาถึงตรงนี้กันก็ลง2 1 2ตรงนี้ลง2ค่ะลง2นะคะจนครบรอบเลย2ก็ลง2 2นะคะ อันนี้สำหรับแถวที่1นะก็คือ ค่ะเดี๋ยวถักไปจนครบรอบพอถึงตรงนี้ด้านนี้จะเห็นชัดเนี่ยค่ะที่เราลดหลักก็คือ1 2 3 4 5ตรงนี้เราก็จะเป็น2 3 2 3แล้วก็2นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนครบรอบเลยค่ะ นะแถวที่1ก็ถักนะคะใกล้จะครบรอบเดี๋ยวถักให้ดูเลยก็คือตรงนี้ ลง2 2 2 2ค่ะ ก็คือตรงนี้แถวนี้ก็จะเป็นแถวที่เราถักตรงๆตรงนี้จะเป็นลดหลักค่ะนะคะจะเห็นเขา slope ถึงตรงนี้เราจะถัก2 2 2 2แล้วก็ตรงนี้ อันนี้คือแถวที่6แถวที่เราถักตรงๆค่ะอันนี้แถวที่5คือแถวที่ลดตรงนี้ก็จะเป็น2นะคะก็คือ2 2แล้วตรงนี้เราจะลง3 1 2แล้วก็3ค่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็น2 1 2ตรงนี้จะเป็น3นะคะเขาก็จะเท่ากันเหมือนตอนที่อีกข้างเลย นะคะอันนี้1 2 3ค่ะตรงนี้ก็จะเป็น1แล้วก็2ค่ะ พอ2เราจะ mark ตัว mark ให้เหมือนกับอีกข้างหนึ่งก็คือแถวที่1ที่ลดหลักแถวแรกเนี่ยค่ะจะเป็นหลักนี้นะคะหลักนี้เป็นหลักที่เราเริ่มต้นสำหรับ พลิกกลับนะคะ เราก็เลื่อนติดกันตรงนี้ ตรงนี้จุดใต้รักแร้นะคะตรงนี้ เราก็เลื่อนติดกันเลย หลักพอหนึ่งคอหลักแรก เลื่อนห่วงติดกัน ค่ะจะจบสำหรับแถว ที่1มาดูแถวที่2เนาะหลังจากที่แถวที่1เราจะถักพลิกกลับนะต่อไปก็คือถักพลิกกลับจากตัว mark สีฟ้า ถักบนมาด้านนี้จนถึงสีเขียวเราก็จะถักบน โดยที่เราจะเว้นช่องตรงจุดใต้รักแร้ไว้โดยตอนแถวที่1เนาะเราโซ่1มาละเราก็พลิกกลับ แถวที่2เราจะมาถักในส่วนของด้านผิดค่ะจะถักด้านในด้านนี้นะคะก็เลื่อนห่วงมาอ่ะก็คือหลักแรกตัว mark สีฟ้า เราก็เลื่อนห่วงมาตรงนี้เลย เลื่อนมาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ เราก็ถักไปเลยหลักที่1นะ1 2 3เป็นโซ่3หลักแรกตรงนี้แล้วก็ ลงพอ1คอทุกหลักเลยค่ะก็คือตรงนี้ก็คือ ลงพอ1คอตามหลักจากแถวที่1เลยค่ะนะคะ ถักแบบนี้อันนี้ยังไม่ขยายค่ะการถักปกติไปก่อนนะคะ แถวที่2ค่ะอันนี้คือถักแบบพลิกกลับ ค่ะอันนี้ก็คือการมาร์กจุดแรกเนาะ ค่ะถักพอ1คอไปจนครบทั้งรอบเลยนะคะ ค่ะแถวที่2ลงพอ1คอธรรมดานะคะก็คือลง จนครบ กำลังจะถึงรอบ ก็ถึงรอบตรงตัว mark สีเขียวนะคะ ตรงนี้คือ อันนี้คือหลักสุดท้ายนะ ตรงตัว mark ตรงนี้ ค่ะ ค่ะ อันนี้คือแถวที่2ก็คือพอ1คอทั้งรอบโดยเริ่มจากตัว mark สีฟ้านะคะ ด้านผิด วนมาจนถึงจำนวนหลักในแบบเนี่ยประมาณ92หลักค่ะนะคะ โดยที่แถวที่2เราไม่ต้องถักตรง จุดใต้รักแร้แล้วปล่อยว่างไว้เลยนะคะ ตรงนี้ปล่อยว่าง ไว้เลยเนาะก็คือต่อไปจะเป็นแถวที่3แถว3กับแถว4จะเป็นแถวที่ขยายหลักนะคะ เพิ่มหลักมาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ แถวที่3ค่ะ แถวที่3ในส่วนของด้านถูกนะอันนี้ลายแบบนี้ ด้านถูกเรามาถักตรงนี้ ก็คือเรายังไม่ต้องจบแถว2เราไม่ต้องโซ่นะคะ เราปล่อยแบบนี้ ก็คือเดี๋ยวตรงริมเนี่ยตรงริมเราจะ ถักขยายเสมอนะคะ ก็คือการปล่อยไหมแบบนี้ ก็ ตวัด มานะคะ หลักแรก ค่ะ มี2ห่วงในเข็มถัก1 2 3เริ่มต้นโซ่3ค่ะ หลักแรกแล้วก็พันหัวเข็ม ลงที่หลักเดิมนะคะ ตรงริมการจะขยายหลักเสมอทั้งสองข้างเลยก็คือหลักตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือ เวลาเราขยาย เขาก็จะได้แหลมๆแบบนี้ค่ะ นะคะ จะถักลาย V เสมอนะคะ ก็คือพออยู่ไหนละทีนี้พอได้ตรงนี้ต่อไปแถวนี้การจะขยายหลักจะสลับ2 1 2 1นะคะ ตรงนี้2ละหลักที่2ตรงนี้จะเป็น1ค่ะ แล้วก็หลักถัดไปลง2หลักก็คือถักตัว V ค่ะ จะสลับกันแล้วก็1แล้วก็หลักถัดไป2นะคะ สลับ2 1 2 1นะคะ ที่3นะเราเพิ่ม หลัก2 1 2 1ครบทั้งรอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ ต่อไปมาดูแถวที่4กันนะคะ แถวที่4ในส่วนของด้านผิดค่ะ ก็เราพลิกกลับเนาะตรงริม ปล่อยไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงมาแบบนี้ หลักแรกของการจะเป็นโซ่3 1 2 3ค่ะ พอได้หลักแรกแล้วก็ลงตัว V ที่ช่องเดิม ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะสโลปมานะคะ แถวที่4เราจะถักลง V ทุกหลักค่ะ นะคะลงทุกหลักเลย แถวที่4เนี่ยจะเป็นแถวที่ เราขยายเต็มที่เลยก็คือลงทุกหลักค่ะ แบบนี้ แต่ถ้าใครไม่อยากให้บานมากเหมือนในแบบก็ตัดแถวที่3ออกได้เลยค่ะแล้วก็ลงแต่แถวที่4แถวที่กำลังถัก ก็คือถ้าไม่อยากให้เขาย้วยหรือว่าบานเป็นลอนมากนะอันนี้ก็คือก็สามารถ ตัด ไม่ต้องทำแถวที่3อะค่ะเรามา ตัดแถวที่3ออกแล้วก็ทำแถวที่4เลยก็ได้นะคะถ้าไม่อยากให้บานมากเนาะแต่ถ้าให้บานเหมือนในแบบก็ทำแถว3แถว4นะคะวิธีขยายเนาะ อันนี้เราก็ถัก ตรงทุกหลักเลยนะคะ ตัว V ทุกช่อง แถวที่4ที่เราลงตัว V ลงทุกหลักค่ะก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเขาก็จะขยาย เยอะหลักเยอะขึ้นค่ะนะคะคือเราขยายแค่แถว2และ แถว4กับแถว3นะต่อไปแถวที่5เราจะไม่ขยายนะคะ5 6 7 8จนถึง9เราจะไม่ขยายนะคะขยายแค่2แถวต่อไปมาดูแถวที่5ค่ะ แถวที่5จะอยู่ ด้านถูกตรงริมนะคะเราจะขยายเฉพาะตรงริมเราก็ทำเป็นตัว V ค่ะนี่บทหมายมาแบบนี้เริ่มต้น ก็เป็น1 2 3ค่ะแล้วก็ลงที่ช่องเดิมค่ะเฉพาะตรงจุดริมเนาะ แถวที่5หลักต่อไปเราจะลงทุกหลักค่ะแบบนี้ ค่ะลงพอ1คอลงทุกหลักเลย แบบนี้ นะ ก็คือแถวที่5เราไม่เพิ่มเราถักลงพอ1คอทุกหลักค่ะลงเพิ่มเฉพาะตรงริมนะเวลาจบ มันจะมีตรงนี้ที่เราโซ่3ค่ะ1 2 3ตอนจบริมเราตรงริมเราต้องถักขยายก็ลงนะคะให้ลง2ห่วงเลย ค่ะพลิกดูตรงนี้จะเป็นโซ่3นะ1 2เนี่ย การจะลง ค่ะ2หลักแบบนี้เลยนะคะ2เส้นแบบนี้ แล้วก็ พอ1คอครั้งที่1นะคะตรงริมเราถักขยายเสมอนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ค่ะก็จะจบสำหรับแถวที่5สรุปพอแถวต่อไปนะคะในแบบถักทั้งหมด9แถวอันนี้แถวที่5 5 6 7 8 9เนี่ย6ถึง9เนี่ยจะทำซ้ำเหมือนแถวที่5ค่ะถ้าซ้ำเหมือนแถวนี้คือลงพอ1คอทุกหลักค่ะตรงริมก็ขยายนะคะให้ได้ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเสร็จให้เหมือนแบบข้างนี้ค่ะ ให้เสร็จเหมือนข้างนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะระบายเสร็จเรียบร้อยค่ะทั้งสองข้างเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือตรงนี้ตรงหัวไหล่ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกข้างค่ะเสร็จแบบนี้ นะคะก็คือสรุปเส้น แขนระบายเนี่ย ก็จะเป็นในแบบถักทั้งหมด9แถวนะคะโดยที่แถวแรกเราก็นับเป็นแถวแรกด้วยที่เป็นควักธรรมดาแล้วก็ ถักพอหนึ่งคอไป8แถวในความจำนวนแถวนี้ตามต้องการนะคะแต่ว่าถ้า ประมาณแบบในแบบก็กำลังสวยไม่เยอะมากไม่น้อยมากนะคะส่วนตรงจุดใต้รักแร้เราก็ปล่อยบ้างไว้เลยแบบนี้นะคะเราก็ถักแถวแรกนะคะเก็บริมไปในตัวค่ะส่วน ตรงที่ ชายเสื้อตรงนี้เราก็ทำแหลมๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นแฟชั่นเราปล่อยเวลาเราใส่ตรงนี้เขาจะมีน้ำหนักเขาจะทิ้งตัวสวยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างสำหรับแขนเสื้อนะคะ ต่อไปก็จะมาเก็บชายเสื้อเล็กน้อยนะคะใครอยากได้ ความยาวตัวเสื้อ มากกว่าในแบบนะก็คือสามารถถักจำนวนดอกได้เยอะกว่าตามที่เราปรับได้นะคะแต่ในแบบนี้เป็นเสื้อเหมือนออกแนวเสื้อ สั้นๆนะคะก็เลยใส่แค่2แถวจะเก็บชายถ้าเราอยากให้เวอร์วังอลังการมากกว่านี้ก็คือทำลายเหมือนแขนเสื้อก็ได้ค่ะก็คือตรงนี้ก็จะเป็นระบายก็ได้นะคะแต่ในแบบจะถักแค่เป็นเพิ่มลายตรงนี้เป็นสีขาวใช้ส่วนของสีขาวเก็บอีกแถวหนึ่งนะคะก็แบบเรียบๆเลยค่ะก็คือตรงนี้จุดใต้รักแร้ด้านหลัง ค่ะมาเริ่มหลักนี้ ค่ะตรงนี้ค่ะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง1 2ค่ะวิธีการ เริ่มต้นของการจะไม่ขึ้นโซ่นะคะก็คือเราลงหลักนี้ด้วยแต่การจะมาเริ่มหลักตรงนี้ก่อน หลักนี้ โทษทีตรงนี้ หลักนี้เลย ค่ะปลดด้ายครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2ค่ะ จะได้หลักแบบนี้เราก็ปล่อยไว้เลยเขาล็อกใหม่ของเขาเองในตัวอยู่แล้วนะคะแล้วก็หลักที่2ลงค่ะเริ่มต้น แบบนี้นะคะ ค่ะถักตรงนี้นะคะแล้วก็โซ่1ก็คือถักลายเหมือนตรงนี้ค่ะเพิ่มมา1ลาย แต่ว่าการใช้สีขาวนะคะพอดีลายตรงนี้ถ้าเราใส่สีม่วง ตรงนี้เขาจะไม่เด่นอยากให้สีม่วงเด่นก็เลยใส่สีขาวตรงนี้นะคะแถวหนึ่งค่ะ คือลงแบบนี้ทั้งรอบ โซ่หนึ่งแล้วก็ลง ค่ะ ค่ะกำลังจะจบแถวนะสำหรับขอบ ชายเสื้อนะลายชายเสื้อเราใส่ ไป1แถวค่ะก็จะเป็น อันนี้กำลังจะจบเนาะเหลือ2ลายตรงนี้แล้วก็จบ คือเราก็ลงตรงริมตรงนี้ตรงจุด นี้ไป3หลัก1 2แล้วก็3ค่ะแล้วก็โซ่1แล้วก็อีกข้างหนึ่งจุดสุดท้าย จะเป็น1 2แล้วก็3ค่ะก็จะจบโซ่1แล้วเราก็มาเลื่อนห่วงติดกันเลยกับหลัก ตรงที่เราขึ้นหลักตรงนี้ ค่ะ ต้องเก็บไหม ค่ะเราก็เลื่อนห่วง แบบนี้นะคะก็จะจบสำหรับแถว นี้นะคะก็คือเนี่ยค่ะ ก็จะให้ดู การใส่มาแถวหนึ่งก็คือ1ลายก็คือ พอ1คอ3หลักโซ่1พอ1คอ3หลักแบบนี้ นะคะสำหรับชายเสื้อพอใส่ลงมาลายสีม่วงเขาก็จะเด่นนะคะตัวลายตรงที่เราถักต่อดอกเขาก็จะเด่นขึ้นมานะคะตรงนี้ ค่ะก็จะเสร็จ เรียบร้อยทั้งหมดก็รอเก็บรายละเอียดก็เก็บไหมก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ เก็บรายละเอียดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นในส่วนของแขนนะคะแขนระบายก็จะเป็น แบบพลิกกลับค่ะโดยเว้นช่องไว้ตรงจุดใต้รักแร้จุดปลายเราก็ทำแหลมๆขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ก็ในแบบก็ประมาณ9แถวเนาะ ค่ะก็จะสองข้างเลยแบบนี้ส่วนเส้นรอบคอก็จะเป็นลายธรรมดาก็คือควักธรรมดา2แถว หรือว่าคุณสามารถใส่ลายอื่นได้นะคะตามที่ต้องการ ค่ะในส่วนของ ตัวเสื้อก็จะเป็นในส่วนของสองสีต่อดอกค่ะ นะคะแล้วก็ชายเสื้อก็จะเพิ่มลายเพิ่มมาสีขาวมา1แถว นะคะอันนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะยังไม่ได้รีดก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามติดชมเดี๋ยวมาเจอกันวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ